โอกาสที่นายเศรษฐาจะรอดอยากยกเว้นมีปฏิหารปฏิหารเหมือนหมายถึงอะไรมันมีปฏิหารทางกฎหมายใครก็แล้วแต่เช่นนายวิษณุเนี่ยเป็นคนที่สามารถสร้างปฏิหารทางกฎหมายไนดะ้นะครับสามารถตีความอะไรต่างๆที่ทําให้หลายคนรอดคดีมาแล้วเยอะตัวเฉพาะนายกต้อตีเพราะนั้นนะแปดเก้าคนแล้วมั้งนายยกนะดังนั้นนายเศรษฐาก็คิดไปคิดมาแล้วทางเดียว ที่กูจะรอดจากการถูกถอดถอนได้ก็คือเดียวต้องไปลบมือว่วหรือต้องไปกราบนายพิษณุคนที่เราเคยด่าว่าไม่มียางอายนายพิษณุคงคิดอยู่ในใจนะก่อนที่มึงด่ากูนะว่าไรไม่มียางอายตอนนี้มึงอายบ้างไหมมียางอายบ้างไหมดา่ากูแต่กลับมายกมือไหวกูเพื่อใกูไปช่วยเหลือมึงผมคิดว่านายพิษณุต้องคิดในใจกันนะนายพิษณุก็เหมือนกันครับพอกันครับ เขาด่าไม่มียังรก็ยังกลับมาอีกครับแล้วก็คราวที่แล้วก็เคยอำลาข้าราชกรากรทำเนียบรัฐบาลก็บอกว่าอะไรอ๋ไอไปสาบานที่ไหนก็ได้ครับอายุมากแล้วครับแล้วก็เป็นโรคไตแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะกลับมายุ่งกับการเมืองนะครับจบแล้วครับการเมืองจะไม่จะกลับไปเลี้ยงหลานรักษาตัวเองครับแล้วก็ไปอะไรเขียนหนังสือเป็นที่ปรึกษาบริษัทหาเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆสุดท้ายครับคืนน้ำลายครับ นะคือน้ำลายครับไม่รักษาคำพูดครับนายวิศุกนะ็บอกว่าการเมืองไม่ยุ่งนะกลับมาเหมือนเดิมครับกลับมาครับบอกจะไปเลี้ยงหลานไปสอนหนังสือไม่เอาแล้วครับกลับมาอยู่การเมืองเหมือนเดิมนะเอ๊ะทำไมนะครับคนที่มาร่วมงานกับนายเศรษฐาเนี่ยทำไมมันจะกลายเป็นคนที่กลับลำทั้เหมไม่รักษาคำพูดตาบัต,ตรศักดิ์ทั้งนั้นเลยพวกคืนน้ำลายมารวมตัวกันหรือว่าสินเสมอการนายทักษิณชิน,นวัตร ผู้นำตองจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยตอนที่หนีก็ดีอยู่ที่ดูไบก็บอกว่าอนะไรผมอยากกลับประเทศผมคิดถึงหลานกลับมาผมไม่ยุ่งการเมืองแล้วครับผมจะเลี้ยงหลานแต่ปรากฏว่าอะไรกลับมาก็ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองครับเหมือนเดิมครับยุ่งเกี่ยวกับการเมืองส่งลูกมาเป็นหัวหน้าพรรคและตัวเองอยู่เบื้องหลังไปชักชวนคนนั้นคนนี้เข้าพรคเช่นชักชวนนายสุวัสดิ์เข้าพรรคนี่มันก็คือการเกี่ยวข้องการเมืองนะนก็คือว่าไม่รักษาคำพูดนายเศรษฐาก็เหมือนกัน คยพูดอะไรไว้ในอดีตก็วันนี้ก็เป็นไงไม่รักษาคําพูดนายวิศนุก็ไม่รักษาคาพูดสาบานที่ไหนก็ได้ผมจบแล้วครับการเมืองไม่กลับมายุ่งเกี่ยวแล้วครับรักษาสุขภาพผมแก่แล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนหนังสืออ่ะกลับมาอีกแล้วครับทําไมนะครับคนของพรรคเพื่อไทยไานายทักษิณชินวัตรน,นายเศรษฐาใครต่อใครนายวิศนุนะใครต่อใครต่า,างๆเราเนี่ย ล้วนเป็นคนที่ไปรักษาคำพูดกับประชาชนเลยครับแลนะ้วันก่อนพูดอย่างวันนี้พูดอย่างพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับเราเป็นผู้นําเราเป็นผู้ลับผู้ใหญ่การพูดการจามันต้องอยู่กับร่องอยู่กับรอยภาษากฎหมายนะเขาเรียกว่าพูดกาต้องอยู่กับร่องอยู่กับรอยถ้าเมื่อวานนี้บอกสีดําวันนี้บอกสีขาวคนแบบนี้มันน่าเคารพนับถือหรือไม่นะครับนะผู้นําประเทศเนี่ยถ้าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรไม่รักษาคำพูดพูดจะกลับไปกลับมาใครจะไปเชื่อคุณตอนหาเสียงบอกว่าอะไรเข้ามาหกเดือนครับเปลี่ยนแปลงหมดประชาชนจะเป็นเศรษฐีทันทีหกเดือนค่าน้ําค่าไฟลดนะค่ารถไฟฟ้าใต้ดินลบเศรษฐกิจจะโตขึ้นทันทีห้าเปอร์เซ็นต์ค่าแรงขั้นต่ำจะไปหกร้อยเงินเดือนบีอารีไปสองหมื่นห้ารถไฟฟ้าในกรุงเทพยี่สิบบาทตลอดสายทำทันทีตอนนี้นะครับพูดหย,ยาบๆนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งปีครับ ท่านยังไม่ทําเลยครับหนึ่งปีแล้วครับยังไม่ทําเลยครับนะเข้ามาแจกทันทีครับคนละหมื่นแจกหรือยังครับจะปีหนึ่งนะครับทําไม่แจกนะครับแล้วตอนไปหาเสียบอกแล้วจะแจกเป็นเงินไอ้ไอ้ดิจิตอลตอนนี้เป็นไงเขาบอกติดคุกเอาเปลี่ยนใหม่อาเดี๋ยวจะกู้มาแจกเอ้าพอเขาบอกกู้ก็ติดคุกอีกเอาไม่ได้นะครับนะก็บอกว่าจะไปกู้ทกศเอ้าทกศไม่กู้อียนะเปลี่ยนหม่ครับจะเป็นอะไรครับจะเอางบประมาณแผ่นดินมาแจกเอ้าเพราะหัวประมาณแผ่นดิน เมื่อวานนี้แบงค์ชาติไปประชุมครัมาบอกว่าไงเฮ้ยงบประมาณแผ่นดินนี่มีจํากัดนะเหมือนเรายากจนอนะ่ะแต่เรายากจนมีจํากัดเราต้องใช้ประโยชน์อย่างอื่นในกรณีฉุกเฉินงบที่มันจําเป็นจ่ายเดือนขาก็ราชการงบอะไรต่างๆที่งบฉุกเฉินมีความเสี่ยงเพราะการก่อนนี่ระยะยาวแล้วการไปคู่มามนมตชนพดานแล้วหนี้สินมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปนะมันมีความเสี่ยงตอนนี้ไงก็ทํามไม่ได้ตามที่พูดไปจะแก้แล้วท็ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่สิ่งที่ตัวเองหาเสียงไว้ไม่ได้ทำเลยเศรษฐกิจจะดีนะห้าเปอร์เซ็นตอนนี้เท่าไหร่เหลืยหนึ่งเปอร์เซ็นกว่านะครับตกต่ำที่สุดในเอเชียแสดงเห็นว่าไร้น้ำยาไร้น้ำยาแล้ววันนี้ก็พูดไปอย่างไรยางอายเพราะนั้นต้องใช้คําว่าไร้ยางอายหรือไม่มียางอายรัฐบาลชุดนี้คือสิ่งที่พูดมาไม่มีอะไรดีเลยเศรษฐกิจตกต่ำหนักเพราะนัต้องรีบแก้ปัญหาครับวันวนไม่ต้องไปลงพื้นที่แล้ว จัดอีเวนท์ถ่ายรูปหยุดนะครับจัดอีเวนท์ถ่ายรูปเดินสายขายบ้าเข้ามาหยุดมานั่งสูบบุหรี่ดูทายังไงจะแก้ปัญหาย,ยังไงตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำทั้งหมดแล้ววิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลคุณเศรษฐามีอย่างเดียวนะครับเอาเงินมาแจกมันีมันช่วยอะไรไม่ได้แจกเสร็จกินหมดออย่างผมสมมติผมได้รับแจกมาผมก็ซื้อกลับแก้ซื้อไวามาซดมือเดียวก็จบนะนะครับจบแล้วอ่ะแจกว่าม,มือไม่มือนิดกู้มือนิดอ่ะเดี๋ยวไปกินไปที่ยอไปใช้จ่ายกันหมดนะ แล้วแล้ว,ลวพ,อพ,อพอใช้เงินหมดแล้วทาไงเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับพวกเจ้าสุวร้ามจะถูกซื้อไอ้พวกนั้นรวยนะเพราะประชาชนเงนียบานซื้อก็ไปซื้อขายซื้อสินค้าจากเจ้าสุวรรณเจ้าสุวรรณกันรวยเงินทั้งหมดก็ไปอยู่กับมันและไอ้พวกเจ้าสุวรรณพวกนี้กันหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่ามันมันจ่ายภาษีครบถ้วนที่ไหนนะเพื่อนผมมาทํางานอยู่กับเจ้าสุวรรณเขา,าบอกแล้วพี่เดีไอ้พวกเนี้พอกำไรมากๆมันก็เอาเงินไปซื้อหุ้นในบริษัทที่มีที่ดิน นะบริษัทไหนที่มีที่ดินปุ๊บก็ไปซื้อบริษัทที่ขาดทุนนะพอไปซื้อเสร็จมันก็เงินตัวเนี้ยก็เงินลงทุนนะถ็สมมติเราไปซื้อสักพันล้านไอ้เงินพันล้านก็ไ่จ้องภาสีภาษีนี่คือวิธีการหลบเลี่ยงภาษีแบบชอบวยกฎหมายมันมีคนที่มีความรู้เรื่องสรรพกรมีความรู้เรื่องภาษีเป็นอย่างดีมันจ้างในเดือนละห้าล้านเพื่อนผมเล่าฟังมาจ้างเดือนละห้าล้านที่มาทำงานวันเดียวสองวันเดือนละห้าล้านเนี่ยคอยเสนอวิธีการเนี่ยเสียภาษีน้อยที่สุดเขาเรียกว่า เสียภาษีอย่างฉลาด<ะ>แต่ภาษาผมเขาเรียกว่าอะไรวิธีการโกงภาษีไดเองแต่ว่าแต่มันใช้คําว่าเสียภาษีอย่างฉลาดนะครับนะก็จ้างผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้มาเดือนละห้าล้านแล้วตัดเสร็จแล้วก็พอพรอวยมากอ่ะออกธุรกิจรวยแล้วปีนี้รวยห้าแสนล้านถ้ายกเงินห้าแสนล้านเนี่ยไปซื้อ,ซ,อซื้อหุ้นในบริษัทที่มีที่ดินเช่นม,มีมีตึกมีที่ดินต่างๆที่มันขาดทุนพอซื้อเสร็จนะครับมันก็ได้ที่ดินมา ได้ตึกมาเฟสังเกตเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทอาคารถูกตึกราแรมบ้านช่องที่ดินต่างๆเป็นของมันหมดนะแล้วเงินส่วนนี้แม่งไม่ต้องเสียภาษีเลยพอซื้อมามันก็ซื้อมา,มอมาราคาถูกๆโรงแรมราคาถูกอ่าอาคารถูกราคาถูกซื้อมาสักร้อยล้านแม่งขายสามร้อยล้านมันก็ยิ่งรวยไปอีกมันรวยอีกได้เงินไปอีกไปไงมันก็ไปซื้ออีกตอนนี้ไปซื้อที่ดินซื้ออะไรคือทั้งประเทศเนี่ยผมว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆเป็นของพวกมันหมดแล้วนะครับของพวกมันหมด เพราะว่ามันมีช่องว่างในการที่ว่าไม่ต้องเสียภาษีอ้างว่าเอาเงินไปลงทุนนะครับนะครับมันมีข้ออ้างอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับนี่คือความความจริงที่อยากจะเล่าให้ฟังพี่เดเนี่ยเขาเอาเรื่องจริงมาพูดทท้งนั้นแหละพี่น้องประชาชนจะได้รู้นะครับอืมนะนะครับ,นะรบมีเรื่องอะไรครับต่อไปครับเอ่อนะต่อไปหลายเรื่องแล้วนะนะได้เสียอ่าได้ประสบการณ์กันอย่างเต็มเต็มเหนียวเต็มที่กับอ่าทนายเดชานะครับ นะครับก็เรียนเชิญครับนะครับอยากรู้เรื่องอะไรการเมืองคดีเสียต้นคดีคดีนี่เอ้โหมันเยอะแยะนะครับเยอะแยะนะครับเนี่ยอยากถามเรื่องเพื่อไทยนะครับขออวยพรสุขภาพแข็งแรงได้ครับขอบคุณครับอืรอแป๊บเดียวนะฮะนะครับก็เรียนเชิญพิ่อกองประชาชนกันนะครับออืมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับ ก็สบายๆนะครับวันนี้จริงๆผมต้องขึ้นศาลนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นทนายความให้กับพระเอกและกนางรองนะครับเขาไปทําสัญญาเป็นนักแสดงเป็นพระเอกเป็นนางรองในละครของบริษัทผู้ผลิตละครรายหนึ่งก็ปรากฏก็มีปัญหาการเกี่ยวกับเรื่องนิติกรรมสัญญาในการเป็นนักแสดงก็นลูกความผมเนี่ยพระเอกกับนางรองก็ถูกฟ้อง75ล้านเพราะว่าในสัญญาจ้างนักแสดงเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมมาแสดงร่วม ไม่ยอมมาแสดงละครนะครับหรือผิดสัญญาเขาจะปรับคนละประมาณ1ิบหล้านเพราะฉะนั้นก็ฝากพระเอกนางเอกนักแสดงทั้งหลายเนี่ยจะไปทาสัญญาน,นักแสดงนี่ก็ต้องระวังนะค่ายละครบางค่ายเนี่เขาก็โหลงโทษปรับค่าจ้างเนี่ยตอนละหมื่นบาทหนึ่งตอนเนี่ยก็คือทํางานเอ่อหนึ่งตอนเอ่อหนึ่งตอนนี่ก็ทํางานหนึ่งวันได้ค่าจ้างหนึ่งหมื่นบาทก็พระเอกใหม่ๆเนี่ยได้หนึ่งบาทแต่เวลาทําผิดสัญญาเขาปรับสิบหกล้าน เด็กมันไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนี่ก็เล่าไปฟังนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ,รบว่าค่ายละครเดี๋ยวนี้มันก็เอารัดเอาเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นไน้สัญญาประเภทนี้เขาเรียกว่าสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนั้นกําหนดค่าปรับฝ่ายเดียวนะครับฝ่ายเจ้าของใ้บริษัทผลิตละครฝ่ายเดียวมีอำนาจในการปรับแต่นักแสดงไม่มีสิทธิ์เลยนะสัญญาเนี่ยถ้าสมมติมีการกําหนดเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยปรับในกรณีผิดนัดชำระหนี้